อ่าก็กล่าวสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ NewViper นะครับคือวันนี้ผมมีปัญหาก็คือ คนนี้เพิ่งมาเล่นเกมดิจิมอนนะครับแล้วก็เขาผมสอนเขากดด่านไวไม่เป็น ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าสอนกดด่านไวเป็นแต่คือเขากดไม่เป็นผมพยายามจะบอกเขาแล้วนะแต่เหมือนแบบ ไอ ฮะ กลับไปกดออกห้องอะไรวะ เขียวอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าการกดด่านไวให้เป็นยังไงทีเนี้ยให้เราดูเลือดมัน ว่าตอนนี้มันให้กดคลิกนะก็ดูเลือดมันว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว <coughs> เออโทษทีครับเป็นไข้ อ่าทีเนี้ย เสร็จปุ๊บใกล้ตายแล้วให้ดูว่ามันจะตายหรือยัง แล้วก็ดูว่าจะใกล้ตายปุ๊บกดงี้ปุ๊บเนี่ยครับก็คือวิธีการกดด่านไวนะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไม่ชัดเดี๋ยวรอดูอีกด่านหนึ่งอ่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปจะช่วยเขาก่อน อ่า ตาบีบไม่ตีชิบหายละ อ่ะ มอนตามผมแน่เลยนะ ตาบีบไม่ตี วิ่ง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  เถียมวิ่งทันปะน่ะ อันนี้ครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับกดด่านไว้ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อเขามึนครับขออีกทีขออีกทีขออีกที วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาไปตะบีไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ไปตะบีให้มันตามตะบีก่อนโอเคตามตะบีละทีนี้ก็ดูปึ๊บเลือดใกล้ตาย ซื้อ ชึบ ปึ๊บเนี่ยครับกดด่านไว้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ